กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆนะครับ NICO WILLIAMS ครับ ตัวนี้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า กับตัว Moment Euro นั่นเองนะครับ เป็นถึงแชมป์ผมไปไม่ถึงทางด้านของตัว ร้อยหนึ่ง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีทางด้านของสกิลติดตัวที่เป็นเลี้ยงเร็วอยู่ เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกตัวนี้มาเล่น แล้วก็ค่าพลังไม่ได้แตกต่างจากตัว ร้อยหนึ่ง สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยลองตัวนี้ก่อนถ้าเข้าไม้เข้ามือจะอัพอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้ผมอัพคล่องแคล่วก็คือมีความเร็วสูงนะ สายฟ้านะ เอาไปเล่น แอล ดับเบิลยู นะครับ สปีดต้นดี แล้วก็สกิลติดตัวมีเหนือชั้น มีเลี้ยงเร็ว มียิงไซก้อยนะครับ ราคาอยู่ประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสามสิบ เอ็ม หาซื้อกันได้นะครับ เอาไปเล่น สอง แผนเหมือนเดิมกับ สี่ สาม สาม False Nine Manager และ Head to Head นะครับ วันนี้เราจะรีวิวทั้ง สอง โหมดเช่นเคย และตบด้วยทางด้านของไฮไลท์สั้นๆ จากในสตรีมที่เอาไปเล่นจริงแล้ว ว่าเป็นประมาณไหน ไม่ต้องรอช้าครับ ไปรับชมในเกมกันเลยครับ อ่ะมาดู Head to Head ก่อนนะครับ สี่ สาม สาม False Nine เอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้คีเอซ่าที่เรารีวิวกันไปแล้วนะครับ ตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวหาพื้นที่แต่ครองบอลไม่ค่อยดี แล้วก็ตัวบอบบางใช่ไหม NICO WILLIAMS เปลี่ยนไปตรงที่การจบสกอร์เขาค่อนข้างยอดเยี่ยมมากครับ ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา แล้วก็เล่นในการแอสซิสให้เพื่อนก็ได้ เพราะว่าเท้าซ้ายแกก็ห้าเหมือนกันนะครับ จุดเด่นจริงๆผมว่าเขาอยู่ที่การ เอ่อ สอดตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษท่านผู้ชม ถ้าเราเลี้ยงบอลอยู่ฝั่งขวาเนี่ยการสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษดูเนี่ยดูจังหวะเห็นไหมเห็นเขาวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษไหมครับ แกจะสอดเข้ามาตลอดเวลาเลย ที่เราเลี้ยงบอลจากแถบริมเส้นฝั่งขวา ถ้ามีโอกาสเปิดแล้วให้แกมงหรือว่า tap in เนี่ย มันก็จะสามารถสร้างสรรค์ประตูได้อีกรูปแบบหนึ่งไปเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็สลับตำแหน่งกับตัวกองหน้าของเราเข้ามาในกรอบเขตโทษเห็นไหมครับ เนี่ย จังหวะการตอก จังหวะการใช้สกิลอยู่ในระดับกลางๆครับ ไม่ถึงกับเร็วมาก ไม่เท่าพวกโยฮันคราฟไม่เท่ากับการ step over ของ อาร์ ไนน์ แต่ว่าก็เป็นการตอกที่ได้เปรียบ แล้วก็ความเร็วเขามีเยอะพอสมควรเลยครับ สามารถฉีกวิงแบ็กฟูลแบ็กของฝั่งตรงข้ามได้แบบง่ายๆ ถ้าเรา จับบอลแล้วตอกไข่เลยแบบที่ทุกคนชอบเล่นกัน ผมว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์ คล้ายๆกับเป้ คล้ายๆกับอองรี ตัวนี้เร็วพอสมควร แล้วก็ที่สำคัญเลยเท้าเขาเนี่ยแหละ ย้ำกันอีกทีนะครับ อาจจะพูดเรื่องเท้าเยอะหน่อยแต่ว่าสำคัญมาก เพราะว่า ตัวนิโก้วิลเลียมเท้าดีมาก นี่นี่นี่เห็นไหมแกจะสอดเข้ามาแบบนี้ตลอดครับ แต่จะโหม่งได้โหม่งไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่า จังหวะของกองหลังฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ถ้าเป็น patch ที่แล้วเนี่ยนิโก้วิลเลียมน่าจะโกงมาก เพราะมาสอดมาในพื้นที่ที่ดีตลอดเลยนะครับ ดีตลอดเลย การเลี้ยงบอลการบังคับอ่ะเรามาพูดกันถึงการบังคับใน head to head บ้างนะครับ หลายๆคนอาจจะชอบเรื่องของการตัวที่บังคับง่ายๆ ตัวนี้ อารมณ์จะคล้ายๆการบังคับซนฮึงมินตัว ที โอ ที วาย ถ้าใครเล่นซนฮึงมินมา ตัวนี้น่าจะเล่นได้แต่วงเล็บไว้ก่อนครับ มันไม่ได้แข็งเท่าซนฮึงมิน เพราะว่าซนฮึงมินเนี่ยมันมีร่างกายแข็งแกร่งหรือ solid player นะครับนิโควิลเลียมจะได้ความเร็วเพิ่มเติมมา แล้วก็มีความพริ้วไหวมากกว่าซอน แต่ไม่ใช่ความแข็งแกร่งที่ไถๆแบบซอนนะครับนี่ครับจังหวะ assist ให้เพื่อนก็ทำทำได้ดีนะครับ แอบแบตหมดนิดนึง ลากมาเองจากริมเส้นใช่ไหมครับ เพื่อนว่างก็เปิดเข้ามาด้านใน เปิดซ้ายโอเคเลยครับ เพราะว่าเท้าซ้ายห้า นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าแผงหน้าเราควรมีนะ ตอนนี้แผงหน้าของผมก็จะเป็นเท้าห้าสามตัวเลยนะครับ มีทั้งโยฮันคราฟฟานบาเทน แล้วก็นิโควิลเลียมนะครับ เท้าห้าหมด ตรงกลางก็จะมีตัวมาเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ในคลิปเนี่ยจะเป็นเดวิดเบคแฮมอยู่ แต่ว่าผมเปลี่ยนแล้ว นะตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับ เบคแฮมก็จะเปลี่ยนเป็นมาคิซิโอมาลองให้ท่านผู้ชมดูเป็นตัว เอ่อ energy เยอะๆ พลังเยอะๆ นะครับ ผมก็รีวิว head to head แบบ ค่อยๆเคาะไปนะ ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไร พยายามจะดู skill ของนิโควิลเลียมด้วย step เอ่อไอจังหวะดึงตัวประกบอันนี้ครับ ริมเส้นเนี่ยหนีไม่ค่อยพ้น ถ้าไปเทียบกับโยฮันคลับไปเทียบกับวินิซิอุสอะไรเงี้ย พวกเนี้ยกระชากแล้วฝั่งตรงข้ามมันจะหลงง่ายหน่อย เพราะว่าจังหวะแตะบอลแรกดึงเอ่อบอลกลับอย่างเงี้ยมันดีกว่า ตัวนี้มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น อย่างที่ผมบอกมันคล้ายๆซนฮึงมินนะครับ แต่อีกข้อหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับสำหรับนิโควิลเลียมในโหมดของ Head to Head เลี้ยงเร็ว ไม่ค่อยเร็วอย่างใจนะ เหมือนเหมือนไม่มี skill เลี้ยงเร็วนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่มี skill เลี้ยงเร็วตัวอื่นๆ เนี่ยมันอาจจะแตะบอลแรกได้เปรียบครับ มีเลี้ยงเร็ว แต่บอลแรกได้เปรียบแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเร็วจีเท่ากับพวก อาร์ ไน เอ่อเอ็มบัปเป้ผมก็คิดว่าเร็วกว่า อองลีคิดว่าเร็วกว่านะครับ บางตัวเนี่ยไม่มีเลี้ยงเร็วแต่ว่าเร็วจีเลย แต่ผมว่าตัวนี้เป็นตัวสมดุลที่ท่านผู้ชมสามารถเลือกเล่นได้แล้วก็มันทำประโยชน์ได้หลากหลาย โดยเฉพาะการจบสกอร์ เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยไปดูในช่วงของไฮไลท์ท้ายเกม ท้ายคลิปนะครับ การจบสกอร์ใน rank ที่ผมเอาไปเล่นเนี่ย ผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะชื่นชอบ เขาไม่มี finesse shot นะครับ ไม่มียิงปั่นโค้ง แต่ว่าทุกลูกที่ปั่นออกจากเท้า โดยเฉพาะเท้าขวาเนี่ย ดูจะโค้งแล้วก็ทิศทางดีนะครับ ทิศทางดี อ่า เกมนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วได้หนึ่งแอสซิสต์ได้หนึ่งประตู รูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้วิ่งสอดเข้ากรอบเขตโทษเยอะหน่อยนะครับใครที่ชอบตัดปั่นก็อาจจะต้องใช้พื้นที่เลี้ยงเยอะนิดนึงไม่ใช่ตัวที่ดึงตัวประกบได้เนี่ยอย่างเห็นฝั่งตรงข้ามไหมครับเขาก็พยายามจะดึงตัวประกบเนซ่าผมมันไม่หลงอ่ะนิโควิลเลียมมันทำให้กองหลังหลงไม่ได้ครับ หมุนซ้ายหมุนขวามันไม่หลงนะครับ จะไม่เหมือนตัวอื่นๆใครที่เคยเล่นพวกวีนี้จะจะทราบดีว่า มันดึงจังหวะแล้วฝั่งตรงข้ามมันจะหลงหลงหน่อยนะครับนี่คือ head to head ผมให้ความน่าเล่นของตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด คะแนนสำหรับ head to head ครับเล่นได้ทุกอย่างและโดยเฉพาะจบสกอร์ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเอาไป แปด คะแนนแล้วกันอ่าเดี๋ยวไปดูใน Manager ต่อครับว่านิโควิลเลียมเล่นได้ดีขนาดไหนในโหมดผู้จัดการทีมครับ อ่ะมาดูใน Manager ต่อนะครับยังคงแผนเดิมครับ สี่ สาม สาม False Nine ผมไม่ได้เปลี่ยน ในแผนที่จะเอามาลงเล่นใน Manager นะครับ ก็ยังคงชื่นชอบตัวอย่างซาลิบาเช่นเคย เล่นดีจริงๆซาลิบาเนี่ย นะทั้ง Manager ทั้ง Head to Head เลยนะครับชอบมาก เดี๋ยวดูนิโควิลเลียมครับเกมนี้เล่นได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับใน Manager ลักษณะการยืนตำแหน่งการเข้าทำการวิ่งเป็นยังไงเกมรับไม่ได้ลงมานะครับ เกมรับไม่ได้ลงมา ก็จะยืนอยู่บริเวณกลางสนามรอเกมสวนกลับซะส่วนใหญ่ อาจจะมีลงมาบ้างถ้าฝั่งตรงข้ามเขาลากริมเส้นมาแล้วมันผ่านนิโควิลเลียมพอดี ก็มีจ่ายบอลเสียนะครับลูกนี้ ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่จ่ายบอลง่ายขนาดนั้นก็มีครองบอลไว้กับตัวพอสมควร นะครับแต่ก็บางจังหวะแกจะ เลี้ยงเพื่อดึงตัวประกบก่อนแล้วค่อยค่อยจ่ายนะครับ โอ้ยดูซาลิบาครับขวางอานายไว้ นะนี่ ความเร็วพอประมาณแต่ลูกนี้นี่คือจ่ายแรงใครก็วิ่งไม่ได้นะครับ อืม หลักๆที่ผมเห็นเนี่ย ตัวเขาจะเล่นในจังหวะแบบสวนกลับได้ดีนะสำหรับนิโควิลเลียมนะครับ ส่วนใครที่เป็นแฟนๆเบคแฮมนี่ก็เรียบร้อยนะขายทิ้งไปแล้วนะไปที่เรียบร้อย ในคลิปเนี่ยมันเป็นของวันที่แล้วเพิ่งขายไปช่วงดึกเมื่อคืนนะใครที่ดู stream จบจะเห็นว่าขายไปเอามาคิซิโอมาเล่นตรงกลางดีมากเลยมาคิซิโอยืนตำแหน่งดีนะครับ อย่างนิโควิลเลียมสอดเข้ากรอบเขตโทษบ่อยครับคล้ายๆกับตอน head to head เหมือนกันแกจะหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้ดีแต่เมื่อสักครู่นี้มันเป็นลูกเตะมุมเนาะ อ่าเนี่ยนิโควิลเลียมครับ แต่ลูกนี้เนี่ยบาเทนยิงเวอร์จริงครับ นิโคบอกอ่าผลพลอยได้ได้ assist ไปด้วยเลยครับ นิโคบอกเอ้ยนี่เรียก assist เหรอผมแปะให้เพื่อนเฉยๆนะ ดูมันยิงครับโอ้โหเท้าซ้ายด้วยครับ ยิงยังไงครับ จริงๆผมว่า ใน patch นี้เนี่ยถ้าปีก ถ้าปีกที่เล่นใน Manager ดีๆ ปีกสูงนะครับ ผมยังมองว่าเป็นวินิซิอุสกับฟิลโฟเดนนะ คือมีส่วนร่วมกับเกมเยอะมาก แล้วก็มี Impact กับเกมใน Manager เยอะครับ วินิซิอุสและฟิลโฟเดนนิโคเฉยๆนะ นิโคผมว่าเฉยๆ ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็ ก็ดีกว่าคีเอซ่าที่หายไปจากเกมเลยคีเอซ่าเนี่ยไม่โอเค นะครับ ใครที่หาปีกอยู่ลองลองตัดสินใจกับส่วนรีวิวของผมตรงนี้ได้เลยนะครับ ใน Manager เนี่ยมันเห็นผลชัดหน่อยว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดี เพราะว่าใน Head to Head มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวิธีที่เราเล่นเราถนัดแบบไหนแล้วเราอยากได้นักเตะแบบไหนด้วยนะครับ แต่ในเมเนมันเห็นชัดเลย ตัวนี้ดีตัวนี้ไม่ดี ใครที่เป็นสายเมเนแบบจ๋าๆนะครับ ผมว่า ปีกซ้ายเนี่ยวินิตอบโจทย์สุดแล้ว ส่วนปีกขวาก็ก็ลองหาดูมีเมสซี่เมสซี่ดีอยู่แล้ว แล้วก็ฟิลโฟเดนก็โอเคนะครับ อุ้ยคูคูเรย่าอยากเล่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวใครที่รอคูคูเรย่าอยู่รอสักครู่แล้วกัน หาจังหวะเปลี่ยนอยู่เพราะว่าเดี๋ยว Hall of Legends มา อาจจะมี ตัวสามตัวแรกเขา spoil มาแล้วนะครับ เขาว่ากันว่ามันอาจจะเป็นคันนาวาโรคาเรนเซดอฟแล้วก็เดนิสเบิร์แคมป์ ก็รอดูว่าตัวไหนน่าเล่นสำหรับท่านผู้ชม แต่ว่ากองหลังเพิ่งเปลี่ยนมาสองตัวจริงๆคันนาเนี่ยผมชอบมากนะ มีคันนามาทีไรผมก็ซื้อมาเล่นทุกทีนะครับ แต่ว่าผมอยากเล่นเซดอฟรอบนี้ ขอให้เซดอฟมา high high แล้วกัน มา work rate high high อยากเอาลงทีม เพราะว่า high medium มันค่อนข้างที่จะ มีแล้วหนึ่งตัว มันไม่ค่อยเหมาะกับทีมผมเท่าไหร่ตอนนี้โทนี่โครสนี่ผมชอบมากเลยจ่ายบอลอะไรดีไปหมดเลยนะครับ สร้าง balance ตรงกลางให้ได้แบบยอดเยี่ยมเลย ในเกมนี้ไม่ค่อยมีบทบาทนะนิโควิลเลียม ก็จะมีก็จะมีช่วงแรกแล้วก็มี assist ง่ายๆอีกหนึ่งลูกนะครับ โอ้โหโดนโถมหนักเลยวะ เอ้ย โอ้ยลูกนี้ล้ำหน้าครับรายการ ไม่งั้นโดนแล้วครับ เกมนี้กองหลังเล่นดีนะ ผมว่าหลังจากที่ได้ซาลิบามากับคู่กับเนสต้าเนี่ยโอเคเลยครับ เดี๋ยวว่าจะพยายามลองเปลี่ยน skill เนสต้าไปเล่นลิเบโร อะไรแบบเนี้ย ลองดูซะหน่อย นะครับ อยากดูวิธีการยืนตำแหน่งว่าเป็นยังไง เพราะมันไม่จำเป็นต้องไป tackle เยอะอยู่แล้วไง ไม่มีอะไรจริงๆนะ ผมว่านิโควิลเลียมก็จะประมาณหนึ่งอะ ถ้าในใน manager ผมให้อยู่ที่ประมาณเจ็ด เพราะว่าการจบสกอร์แกก็ไม่ได้เยอะเท่ากับใน head to head เนาะ ไม่ได้มีโอกาสได้จบขนาดนั้น เพราะว่าแผนที่เราวางไว้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแผนแบบ เปิดจากริมเส้นอีกฝั่งไปอีกฝั่งหรือว่าเอ่อพยายามจะ cut back เพื่อให้เพื่อนได้ tap in นะครับเจ็ด manager ให้เจ็ดยังเทียบเท่ากับวินิซิอุสและทางด้านของฟิโฟเดนไม่ได้ ไปดูคะแนนท้ายเกมกันดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปดูไฮไลท์ใน stream ที่ผมตัดมาเป็นไฮไลท์เล็กๆน้อยๆสำหรับนิโควิลเลียมว่าเล่นได้ประมาณไหน แล้วก็สามารถทำอะไรได้บ้างหลังจากอยู่ริมเส้นนะครับ อ่ะนี่คะแนนท้ายเกมนะครับแปด นะมีแอสซิสต์หนึ่งส่งหกครั้งสำเร็จสี่ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันดับสองรองจากฟานบาเทนในเกมนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับสำหรับนิโควิลเลียมตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย อยากจะให้ตัวไหนมารีวิวอีก พิมพ์คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมครับ สวัสดีครับ
Este es Toni Kroos. Ahí la tiene Van Basten. Ahí va por los aires la pelota.
นี้ละกัน
Y saca la pelota hasta el otro costado. Atento que se viene.
รอรีวิวเลยครับตัวนี้
Este es Toni Kroos. Ahí se lleva la
โอ้โหนิโก้
Se le fue la posesión al Manchester United. Ahí nos muestran el tiempo agregado, dos minutos.
โอ้โห
Se sacude.
ผมขึ้น